สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์วันนี้ให้แบบหงุดหงิดนะคะ ฝนตกนะคะ ตัวเล็กๆเขาเรียกแมงเม่าเยอะมากเลยอะ เต็มบ้านเลยค่ะ แล้วตัวนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะคะ พรุ่งนี้นะคะ สามสิบเดือนสี่หกสิบสี่นะคะ แมงเม่าเต็มบ้านเลยค่ะ ตายแล้ว นะ งานเข้าอีกแล้วค่ะ งานเข้าอีกแล้ว ขอให้ได้ ขอให้โดนนะคะ วันนี้เราคิดว่ามันมาตัวนี้นะคะ เราคิดว่ามันจะมาตัวนี้ ตามนี้เลยค่ะ เป็นไรลูก เด่นมากมายก็ห้ากับเก้านี่แหละนะคะ นี่เราขอจัดห้านะคะ วันนี้นะ เลขมงคลนะคะ ห้านะคะ ห้าเก้านะคะ ห้าหกค่ะ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะ เด่นของเขานะคะ เก้าแปดนะคะ เก้าแปดหกแปดนะคะ เก้าเจ็ดหกเจ็ดค่ะ เก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็หกเจ็ดค่ะ นี่เด่นๆของเขาคืนนี้ค่ะ ทั้ง VIP และทั้งธรรมดานะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะนะ เรามาดูกันหลังหวยออกดีกว่านะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ ตัวนี้ โอ้ย เยอะมากเลยฝนตกนะคะ ฝนตกจะเป็นแมงเม่าตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กมาก่อนนะ ตัวเล็กจะหมดแล้วตัวใหญ่มาทีหลัง ขอให้ได้กันทุกคนค่ะนะ ตามนี้เลยนะคะ เด่นๆนะคะ มันจะมาให้สามรัดกันต่อนะคะ ติดตามชมค่ะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกขออภัยค่ะ ยังไงขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย